ก็น้องชายกับน้องสาวที่คล้ำเนี่ยก็มีสาเหตุเนาะก็ส่วนมากเป็นจากฮอร์โมนนะคะแล้วก็บางท่านก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะคะฮอร์โมนเนี่ยเป็นหลักเลยซึ่งเป็นปกตินะที่สีบริเวณนั้นเนื่องจากเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดซ่อนเร้นเนาะมันก็จะคล้ำกว่าบริเวณอื่นอยู่แล้วมีการเสียดสีอะไรต่างๆด้วยนะคะแต่ตัวนี้สามารถแก้ไขได้แต่การแก้ไขเนี่ยก็คือหนึ่งฉีด พี อาร์ พี ตัวนี้ก็จะช่วยได้ พี อาร์ พี ก็คือ ช่วยปรับเรื่องของเม็ดสีอย่างน้อยให้สีดูเนียนขึ้นสว่างกระจ่างใสขึ้นอย่างที่สองใช้ตัว Pico Toning ได้ Pico Toning ก็คือเป็นเลเซอร์นะคะก็สามารถที่จะทำตรงบริเวณน้องชายน้องสาวได้แต่ตัวนี้ต้องใช้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญในการปรับค่าพลังงานเนาะเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะ burn ได้เลยนะคะถ้า burn มันก็คงจะเจ็บน่าดูเนาะหมอก็แนะนำว่าต้องเอาเครื่องที่ไว้ใจได้แล้วก็แพทย์ที่ไว้ใจได้เนาะแล้วก็สุดท้ายสามารถฉีดได้คือพวก คอลลาเจน stimulator หรือว่าพวกสารอย่างเช่นพวกรีจูรานที่เคยแจ้งไปเนาะพวกรีจูรานเนี่ยสามารถฉีดให้น้องชายน้องสาวสว่างกระจ่างใสขึ้นได้แต่ทางนี้ทางนั้นต้องแจ้งก่อนว่าไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนสีจากหน้ามือเป็นหลังมือนะคะก็คือจะสามารถอาจจะปรับได้หนึ่งถึงสองถึงหนึ่งถึงสองเฉดแล้วก็ปรับเรื่องของความสว่างกระจ่างใสแต่ไม่ได้ถึงกับว่าเปลี่ยนสีไปเลยเนาะไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ